ความใฝ่ฝันอยากได้ปลา นะ ได้ดังใจแล้วล่ะ สวนป่าในรกมากครับเราไม่ได้ถาง ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ พอเดือนเมษาเขาจะตายลักษณะแบบนี้แหละตายแล้วใบหญ้าตัวนี้เขาก็จะปกคลุม กับพื้นก็กลายเป็นปุ๋ย อันนี้พยุงครับพยุงรุ่นแรกรุ่น 4 ปี เป็นพยุงทั้งหมดเลยพยุงนี่ปลูกแซม หลัง แต่ไม้ที่ปลูก ชุดก่อนๆนี้เป็นไม้นี้นะเป็นไม้ จะเป็นไม้ อะไรไม้ประดูเป็นลงประดู ตัวนี้ประดู ตัวนี้แดง ไม้แดงเป็นรุ่นแรกนะ พวกประดูแดง ยางนา ผมลงก่อนปลูกก่อนครับ ปลูกก่อนได้2 ปี แต่ เจ้านี้เนี่ยหลัง2 ปี ปลูกหลังอยู่2 ปีปรากฏว่า แซง รุ่นก่อนไปหมดเลย ต้นนี้นี่ปลูกปีเดียวกัน ลำต้นเขาจะใหญ่กว่าเพื่อนปกติแต่มันจะมีกิ่ง แต่ กิ่งจะลำต้นเขาจะไม่สวยแตกแขนงไป กระจายไปทั่ว เราไม่ได้ตกแต่งก็เลยถึงได้เป็นแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บเอาไว้ ใช้ประโยชน์อย่างอื่น เอาไว้ให้เขาโตก่อนเราค่อย สาง ชุดนี้เป็นชุดของริมอยู่ริมสระทั้งหมดเลยต้นพยุงครับอยู่ด้านข้างครับ เขาจะโตเร็ว เราไปโตเร็วครับโตผิดปกติ โตแบบพรวดพราดไปเลย ต้นนี้ ที่อยู่ด้านข้างของริมสระทั้งหมดเลยครับ แต่บางต้นมันก็ไม่โตครับ มันจะไม่ได้โตไม่เท่ากันหรอกมีต้นที่โตกับต้นไม่โต ต้นไม้6 ปีปลูกไม้อย่างอื่นพยุง มาปลูกที่หลัง หลังจากปลูกไม้ชนิดอื่นลงไปก่อน2 ปีแล้วตามไปด้วยพยุง ไม่ได้ปลูกพร้อมกัน เพราะว่ายังมีความเชื่ออยู่ที่ว่าพยุงนี่ มันโตช้า นะ พอเห็นเขาปลูกแล้วมันไม่ไปไหนเลยมันไม่โตยังอยู่กับที่ 5-6 ปี 7-8 ปีก็ต้นไม่โตสักทีนะครับแต่มา ลงมาปลูก เองแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ นะเนี่ยแหละอย่างลำต้นนี้ไง ในบรรดาที่ปลูกในสวนนี้ทั้งหมดลำต้นนี้แหละตัวนี้แหละครับ ที่โต กว่าเพื่อน ทำให้ผมมีความคิดเปลี่ยนไปว่าทำไมพยุงนี่โตเร็วนะครับ แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าโตช้า นะครับ ในความรู้สึก แต่ผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของสภาพพื้นที่ และบริเวณดิน แต่ดินที่นี่เป็นที่ของ พยุงอยู่แล้วนะครับ มันแถว บ้านสนตำบลสกัดอำเภอสังขะพูดกันง่ายๆคือสุรินทร์นั่นแหละติด แถวชายแดนนะครับ เป็นเรื่องราวของพยุงอยู่แล้ว สมัยแต่ก่อนนี้ โอ้มีแต่พยุง คุณพ่อคุณแม่ตัดเอามาทำรั้ว นะ ตัดมาทำรั้วใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้พยุงไม่เพราะว่าเอาไปสร้างบ้านแล้วถ้า บารมีไม่ถึง นะ บารมีไม่ถึงศักดิ์ไม่ถึงเนี่ยมันจะอยู่ยาก นะครับ เป็นไม้พยุงเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไร คนที่จะอยู่ได้มันต้องมีบารมีสูงในความเชื่อ แต่ทุกวันมันก็เป็นจริงนะครับ เท่าที่สังเกตดูคนไหนที่เขามีไม้พยุงจะอยู่ลำบากนะครับจะอยู่ยากจะอยู่ครอบครัวนั้นจะอยู่ มันจะมีความเดือดร้อนที่มีเป็นไป ส่วนมากจะทุกรายแหละไปไม่รอดนะครับ ก็เพราะว่าพยุงเพราะว่าเราไปทำบันไดบ้างบันไดเราเดินเหยียบย่ำมา บางคนก็ทำเป็นไม้พื้น มันก็ไม่ได้ครับ ทำเป็นเสาก็ไม่ได้อีกครับมันก็อยู่ยากจนทุกวันนี้ เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ก็อย่าไปลบหลู่กันแล้วกันนะครับ อย่าไปลอง ถึงแม้ว่าเราจะนำเอาไปสร้างบ้านไม่ได้แต่เราก็ปลูก ว่าทุกวันก็จะมีพ่อค้า มารับซื้อด้วยราคาที่แพง ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมวิดีโอคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook ปีใหม่ปีเก่าช่อง YouTube วิถีบ้านเราครูจิตร์ ก็ขอสวัสดีครับ